ใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆ มีข้าวกล้องค่ะ มีน้ำ มีแกง ต้มยำค่ะ เป็นต้มยำทะเลนะคะ ต้มยำปลาหมึกค่ะ เราใส่บาตรกันค่ะ อ้าว หลวงพ่อใกล้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่บาตรกันนะคะทุกคน อ่ะนั่งรอตรงนี้ เก่งมากค่ะ นั่งรอ อ่ะนั่งรอเร็ว นั่งรอโบโบนั่ง โบโบนั่งรอเร็ว น้องโบโบคนเก่ง โบโบมารอใส่บาตร โบโบคนเก่ง โบโบเป็นเพื่อนที่น่ารัก <laughs> มารอใส่บาตร <laughs> โบโบคนเก่ง มารอใส่บาตรด้วยครับ ทุกวันเลย คนไหนคนเก่ง โบโบไงคนเก่ง ต้องขยับมาใกล้ๆด้วยอ่ะ เอาหาวหาว <laughs> ในระหว่างที่เรารอพระกันนะคะ โบโบก็บอกว่า ฉันเล็งคู่อริไปในตัวด้วยนะคะ <laughs> แอบเหลือใจเขาเหรอลูกหืม เขามีเพื่อนเล่นใช่ไหมล่ะ เอาหาวอยู่นั่นแหละ เอา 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 ดูท่า เอา <laughs> ท่านั่งรอ ท่านั่งรอของโบโบนะคะ อีกแป๊บเดียวเดียวหลวงพ่อก็มาแล้วค่ะ นู่นหลวงพ่อมาแล้ว สูงปึ๊บ นั่นหลวงพ่อมาแล้วนะคะ ทางนี้แหละมาหรือยัง แอบส่อง แอบมองก่อน โอ้ บังนะคะ มีคนบังนะคะ <laughs> มาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว วันนี้หลวงพ่อมาสามองค์นะคะ สายทางนี้นะคะ ใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อมาแล้ว โมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ